พระสูตรนี้ก็ จะเป็นพระสูตรที่ ให้กำลังใจกับผู้ที่ได้มีโอกาสมา พบคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ออกจากพระโอษฐ์ ของพระองค์แล้วเนี่ย อาจจะมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่ว่าเราเนี่ยเกิดมา ฐานะต้อยต่ำยากจนขัดสนนั่นเอง แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยพระองค์ก็ ทรงตรัสว่าเนี่ยบุคคลแม้จะ เกิดมาในฐานะใดก็แล้วแต่นะ สามารถที่จะ ประกอบ กรรมดีได้ และก็สามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ เป็นเหตุปัจจัยที่จะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้หรือบรรลุนิพพานได้นั่นเอง ใน พระสูตรนี้เนี่ยที่ชื่อว่า ชลาภิชาติยสูตรอยู่ในพระไตรปิฎก นะฉบับบาลีสยามรัฐภาษาไทยเล่มที่22ข้อที่328ซึ่งพระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงตรัสกับพระอานนท์ ดูก่อนอานนท์ก็เราแรจักบัญญัติชาติ6ประการเธอจงฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ท่านพระอานนท์ทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้วพระผู้มีพระภาค ได้ตรัสว่าดูก่อนอานนท์ก็ชาติหกเป็นไฉนคือบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีชาติดำ ประพฤติธรรมดำ นี่คือประเภทที่หนึ่ง บางคนมีชาติดำประพฤติธรรมขาว อันนี้คือ กลุ่มประเภทที่สอง บางคนมีชาติดำบรรลุนิพพานที่ไม่ดำไม่ขาว ก็คือประพฤติอริยมรรคมีองค์แปดนั่นแหละ ที่เป็นกรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมก็คือออกจากสังสารวัฏนั่นเอง ก็คือประเภทที่สามบางคนมีชาติขาว ประพฤติธรรมดำ ประพฤติกายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริตนั่นเอง ประเภทที่สี่นะ บางคนมีชาติขาว ประพฤติธรรมขาว นี่ประเภทที่ห้า บางคนมีชาติขาวบรรลุนิพพานที่ไม่ดำไม่ขาวนะก็คือ บรรลุ นิพพานนั่นเอง ดูก่อนอานนท์ก็บุคคลมีชาติดำ ประพฤติธรรมดำเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ เกิดในสกุลต่ำ คือสกุลจันทาน สกุลพรานป่า สกุลช่างจักสาน สกุลทำรถ สกุลเทหยักเยื่อ ซึ่งยากจนมีข้าวน้ำโภชนะน้อย เป็นอยู่ฝืดเคืองได้อาหารและเครื่องนุ่งห่มโดยยาก และเขาผู้นั้นเป็นผู้มีผิวพรรณทรามไม่น่าดู เป็นคนแคระขี้โรคตาบอดง่อยกระจอก เป็นอัมพาต ไม่ได้ข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไร้ที่นอน ที่อยู่ เครื่องประทีป เขายังประพฤติ ทุจริตด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ครั้นประพฤติทุจริตด้วยกาย ด้วยวาจาด้วยใจแล้ว เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุคติ วินิบาตนรก ดูก่อนอานนท์ บุคคลมีชาติดำ ประพฤติธรรมดำอย่างนี้แหละเห็นไหมก็คือ นะกลุ่มประเภทที่หนึ่ง ส่วนประเภทที่สองพระองค์ก็ทรงตรัสไว้ว่า ดูก่อนอานนท์ก็บุคคลมีชาติดำ ประพฤติธรรมขาวเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้เกิดในสกุลต่ำคือสกุลจันทาน สกุลพรานป่าสกุลช่างจักสานสกุลทำรถ สกุลเทหยักเยื่อ ซึ่งยากจนมีข้าวน้ำโภชนะน้อย เป็นผู้ฝืดเคือง ได้อาหารและเครื่องนุ่งห่มโดยยาก และเขาผู้นั้นเป็นผู้มีผิวพรรณทรามไม่น่าดู เป็นคนแคระขี้โรคตาบอดง่อยกระจอกเป็นอัมพาต ไม่ได้ข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่ เครื่องประทีปแต่เขาประพฤติสุจริตด้วยกาย ด้วยวาจาด้วยใจ ครั้นประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจแล้ว เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ดูก่อนอานนท์บุคคลมีชาติดำประพฤติธรรมขาวอย่างนี้แหละอันนี้คือกลุ่ม บุคคลประเภทที่สอง นะส่วนบุคคลประเภทที่สาม ดูก่อนอานนท์ ก็บุคคลมีชาติดำ บรรลุนิพพานที่ไม่ดำไม่ขาวเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้เกิดในสกุลต่ำ นะก็คือ อย่างที่กล่าวมาสักครู่นั่นนะ มีผิวพรรณทรามไม่น่าดู เป็นคนแคระ เขาปรงผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสายะออกบวชเป็นบรรพชิต เขาบวชแล้วอย่างนี้ละนิวรณ์ห้าประการ นิวรณ์ห้าประการก็คือ กามฉันทะพยาบาท ถีนมิทะก็คือความหดหู่ท้อแท้กุฏัจจะกุกุจจะก็คือความฟุ้งซ่านรำคาญนั่นเอง นะ วิจิกิจฉาคือความ ลังเลสงสัยนะ ก็คือละนิวรณ์ห้าได้นั่นเอง อันเป็นเครื่องเศร้าหมองใจ ทำปัญญาให้ทุรพล คือ นิวรณ์ห้าเนี่ยจะทำให้ปัญญาให้อ่อนกำลังนั่นเองปัญญาให้ทุรพลเป็นผู้มีจิตตั้งอยู่ด้วยดีในสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ที่พระองค์ตรัสไว้ก็คือ กายคตาสตินะ ก็คือกายนะเวทนาจิตและธรรมนั่นเองเจริญโพชฌงค์เจ็ด ตามความเป็นจริงแล้วได้บรรลุนิพพาน อันไม่ดำไม่ขาวดูก่อนอานนท์ บุคคลมีชาติดำบรรลุนิพพานอันไม่ดำไม่ขาวอย่างนี้แหละ ก็คือ อริยมรรคมีองค์แปดเป็น กรรมไม่ดำไม่ขาว นะก็จะอยู่ระหว่างกรรมดำกับกรรมขาวนั่นเอง คือนิพพาน ดูก่อนอานนท์ ก็บุคคลมีชาติขาวประพฤติธรรมดำเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมเกิดในสกุลสูง คือสกุลกษัตริย์มหาศาล สกุลพราหมณ์มหาศาล สกุลคหบดีมหาศาล ซึ่งมั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินมาก มีอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจมาก มีทรัพย์คือข้าวเปลือกมาก และผู้นั้นเป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใส ประกอบด้วยผิวพรรณงามยิ่งได้ข้าวน้ำเครื่องนุ่มห่ม ยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่เครื่องประทีปเขาประพฤติทุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ครั้นประพฤติทุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจแล้วเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ดูก่อนอานนท์บุคคลมีชาติขาวประพฤติธรรมดำอย่างนี้แล เห็นไหมว่า แม้แต่จะเกิดในสกุล มั่งคั่งร่ำรวยเนี่ย ก็ ถ้าประพฤติทุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเนี่ยก็ ไปทุกขติเป็นที่ไปนั่นเองนะ อย่างในสมัยพุทธกาลก็จะเห็นว่าอย่างเทวทัตเนี่ย ซึ่งเกิดในสกุลกษัตริย์ก็จริงแต่ว่า เป็นผู้มีความอิจฉาริษยาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก็พยายามที่จะปลงชีวิตพระศาสดาเนี่ย นะเบื้องหน้าแต่การตายก็เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนั่นเองส่วนบุคคลประเภทต่อไป ดูก่อนอานนท์ บุคคลมีชาติขาวประพฤติธรรมขาวเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้เกิดในสกุลสูง เขาประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ครั้นประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจแล้ว เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ดูก่อนอานนท์ บุคคลมีชาติขาวประพฤติธรรมขาวอย่างนี้แล กลุ่มที่เกิดในสกุลสูงแล้วก็ประพฤติกรรมดีด้วยนะส่วนบุคคลกลุ่มประเภทที่6ก็คือดูก่อนอานนท์ ก็บุคคลผู้มีชาติขาวบรรลุนิพพานอันไม่ดำไม่ขาวเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เกิดในสกุลสูงเขาปรงผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสายะออกจากเรือน บวชเป็นบรรพชิตเขาบวชแล้วอย่างนี้ละนิวรณ์ห้า อันเป็นเครื่องเศร้าหมองใจทำปัญญาให้ทุรพล เป็นผู้มีจิตตั้งอยู่ด้วยดีในสติปัฏฐานทั้งสี่เจริญโพชฌงค์เจ็ดตามความเป็นจริงแล้วได้บรรลุนิพพาน ที่ไม่ดำไม่ขาวดูก่อนอานนท์บุคคลมีชาติขาวบรรลุนิพพานอันไม่ดำไม่ขาวอย่างนี้แล ดูก่อนอานนท์ชาติหกนี้แล เห็นไหมว่า จะเกิดในตระกูลสูงหรือตระกูลต่ำก็แล้วแต่ ถ้ามีเหตุปัจจัยได้ มาฟังสัทธรรมในพระศาสนาของพระศาสดาแล้วเนี่ย ก็ เป็นเหตุปัจจัยที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปทางเจริญได้นั่นเอง อย่างในสมัยพุทธกาลเนี่ยแม้ท่านสุปพุทธกุติเนี่ยเป็นคนมี โรคเรื้อนเป็นคนขอทานนะ ยากจนขัดสนเนี่ย ในครั้งนั้น นะก็เห็นประชุมชนประชุมกันอยู่ก็คิดว่าเขาจะแจกทานก็เข้าไปปรากฏว่า พระศาสดากำลังแสดงธรรมอยู่เขาก็มีความดำริว่าถ้าอย่างนั้นเรา จงฟังธรรมดีกว่านะเขาก็ได้เข้าไป ฟังธรรมจากพระศาสดาในครั้งนั้นพระศาสดาเนี่ย คงพิจารณาโดยวาระจิตแล้วว่าผู้ใดหนอวันนี้จะ สามารถที่จะรู้ซึ่งอรรถและธรรมของพระองค์ได้เนี่ยก็ปรารภถึงท่านสุปพุทธกุติเนี่ยผู้นี้นี่แหละ พอแสดงธรรมเสร็จท่านสุปพุทธกุติก็ได้ดวงตาเห็นธรรม จิตของท่านก็หลุดพ้นนะจากอาสวะเป็นอรหันต์นะ แล้วก็ไปทูลขอพระศาสดาเนี่ยเพื่อบรรพชาอุปสมบทเห็นไหมว่า ถึงแม้จะเกิดในตระกูลต่ำ ยากจนขัดสนเนี่ยก็สามารถ บรรลุ มรรคผลนิพพานหรือเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นก็ อย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจว่าเราเนี่ยเกิดมาในตระกูลที่ยากจนขัดสนนะเพราะการที่เราได้เหตุปัจจัยมาในขณะปัจจุบันเนี่ยอย่างนี้เพราะเรามีเหตุปัจจัยมาในอดีตนั่นเองที่ส่งผลเพราะนั้นเราก็ต้อง มาสร้างเหตุปัจจัยที่ดีก็คือมาทำกายกรรมวจีกรรม มโนกรรมที่เป็นกรรมขาวนั่นเองในเบื้องต้น และถ้ามีกำลังมากพอก็ สามารถที่จะกระทำนิพพานให้แจ้งได้นั่นเองนี่ก็คือการเข้ามา อุปสมบทเป็นบรรพชิต เป็นภิกษุภิกษุณีในธรรมวินัยของพระศาสดานั่นเองเพื่อจะบรรลุนิพพานต่อไปในอนาคตการ